ปิดอีกหนึ่งคัน ซื้อเงินสดด้วยนะครับ แล้วลูกค้ายังไม่ได้ทดลองขับเลย Mercedes-Benz ซะด้วย คิดดูนะครับ ลูกค้าจะต้องมั่นใจและเชื่อใจผมขนาดไหน นครปฐมก็แค่ปากซอย เรียบหรู รักชู ขับสนุก อัตราเร่งดี เกียร์เปลี่ยนชิด smooth คันนี้ได้ เจ็ด speed มาด้วย บอกได้เลยว่าเฮียที่รอที่ปลายทาง คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน confirm เหตุผลอะไรทำไมถึงไปหาบอยได้ เพราะว่าเฮียดูไว้อีกที่หนึ่งรถก็ถูกกว่าด้วย ไมล์ก็น้อยกว่าด้วยทำไมถึงยังมั่นใจว่าไปซื้อที่บอยอีกอะ
อ่าฮะ ก็ ก็มั่นใจว่าคุณบอยคือจริงใจอ่ะคือการคุยกันอะไรแล้วจริงใจแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจอ่ะก็เลยตัดสินใจมาซื้อกับคุณบอยเรามั่นใจว่าถ้ามีปัญหายังไงคุณบอยก็รับผิดชอบอยู่แล้ว
ผมจะไม่ทำให้เฮียผิดหวังครับเฮียไม่ต้องกังวลนะเฮียน่ารักมากนะเฮียเป็นลูกค้าคนหนึ่งที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาเลยใช่ไหมเราเป็นพ่อค้าเหมือนกันเรารู้นะ
มองดู ครับครับ ครับ ครับ ครับครับครับ
เราเน้นไปที่คุณภาพ
ใช่เน้นคุณภาพ
แล้วก็สินค้าแล้วก็บริการหลังการขาย
ครับใช่ครับ
ราคาก็ว่ากันไปไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรก็
ว่ากันไป
ปกติถูกเกินไปมันก็น่ากลัวนะเฮียว่าจริงไหมเฮียเป็นพ่อค้าเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ต้องแนะนำลูกค้ากันด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ ถูก จริง จริง ก็เลยเลยเลยทำให้บางทีบางทีเราเราเราเห็นราคาถูกเราก็กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวมีปัญหาทีหลังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มีปัญหาที่หลังแล้วเขาจะ support เราไหม
ใช่
ใช่ไหมเขาจะดูแลเราไหม
ถูก เราจะเขาจะดูแลเราไหมหรืออะไรยังไงนะเขาไม่เราไม่รู้ไงเดี๋ยวเกิดถึงเวลาเราซื้อมาแล้วมันจบแล้วถึงเวลาเขาไม่มาดูแลเราเราก็คือ
เสร็จ
เสร็จ
คราวนี้เสียน้อยเสียมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เฮียไม่ต้องห่วงก็เฮียเขาบอกว่าบอยเฮียขอเท่าเขาได้ไหมบอยบอกว่าเฮียบอยลดเท่าเขาไม่ได้จริงๆ
ครับ ครับ
บอยขอหน่อยแล้วกันเฮียบอกเฮียเอาที่นี่แหละ
ครับ
เฮียบอกเลยว่าเฮียเอาความสบายใจ
ใช่ใช่ใช่เอาความสบายใจแล้วมั่นใจไงเรามั่นใจครับ
ครับ บอยจะไม่ทำให้เฮียผิดหวังนะแล้วตัวรถเนี่ยก็รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมีใบตรวจรถให้เฮียสามารถเข้าศูนย์เช็คได้เลย
ครับครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ถ้าตรวจว่าเจอมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเฮียก็โทรบอกบอยเดี๋ยวบอยมาคืนกันให้
ได้ครับขอบคุณมาก
ใครจะมากล้าหลอกเฮียดูดิร้านอะไรใหญ่อย่างเงี้ย
<laughs>
เออ
ครับครับ
ฝากด้วยนะครับใครอยู่โซนนครปฐม
ได้ได้
เอฟ ซี ผมมาอุดหนุนเฮียก็ได้เลย
ครับ
ราคาเป็นกันเองแล้วก็อะไรดีแนะนำดี
ครับ ครับ
โอเค
ได้ครับ
วันนี้เฮียตรวจรถก่อน มีอะไรตรงไหนต้องแก้ไข็ไหม
ก ก็คงคงไม่ต้องตรวจอะไรมากอ่ะเพราะมองดูแล้วก็โดยรวมก็โอเค แล้วมั่นใจคุณบอยด้วย โอเค
เฮียนไปวันนั้นยังไม่ได้ลองเลยนะ บอกให้ลองก็ไม่ลองนะ เป็นคนที่แบบว่า โอ้โห
ไม่เราเรามั่นใจ ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย เราอาจจะต้องลอง
ครับ
แต่ผมมั่นใจว่าเออคุณของคุณบอยเนี่ยโอเค ก็เลยไม่ได้ลองรถเลย
โอ้ขอบคุณมากๆเฮียขอบคุณมากๆล้างให้ฉ่ำเลยแล้วก็น้ำมันเครื่องถ่ายให้แล้วหมื่นโลค่อยเปลี่ยนแล้วก็น้ำมันเกียร์ก็สี่หมื่นโลค่อยเปลี่ยนเฮียรู้อยู่แล้วอันเนี้ย
ก็ถือว่า <laughs> ครับโอเค ครับ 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 โอเค ครับ
อะไรแบตเตอรี่อ่ะ บอยเปลี่ยนแล้วเพราะเฮียแบบเต็มที่กับบอยขนาดนี้บอยก็เต็มที่กับเฮียเลย
ได้ โอเค ได้ต้องขอบคุณมากเลย
ครับผมไม่เป็นไรเล็กน้อยเองเฮีย
นะ ได้ได้ต้องขอบคุณมาก
สิ่งที่เฮียให้บอยในความรู้สึกนี่แบบนอกจากเครื่องเกียร์ก็จะมีรายละเอียดตัวอื่นอีกนะ
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวดูในรายละเอียดกันสรุปวันนี้รับไหมครับ
ครับ พอรับครับ รับครับ
เดี๋ยวบอยขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะ
<laughs> ครับ
หนึ่งสอง โอเคก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าคิดดูดิเฮียเขาดูที่อื่นถูกก็ต้องเยอะไม่ก็น้อยกว่าด้วยนะครับทำไมต้องมาซื้อที่ผมถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้บ้านดีๆนะครับต้องที่นี่รถบ้านมาร์เก็ตขีด Boyza ขอบคุณครับ